สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่ของปี สองพันยี่สิบห้า กันดีๆ เนี่ย จะเห็นเลยว่าภูมิทัศน์ของ เอ ไอ มันเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลย คือมันไม่ใช่ยุคของแชทบอทอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นยุคที่ปัญญาประดิษฐ์ถูกทำให้กลายเป็นเอ่ออุตสาหกรรมอย่างเต็มรูปแบบ แล้วดูเหมือนว่าศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ ก็คือ Amazon Web Services หรือ เอ ดับเบิลยู เอส กับโมเดล เอ ไอ ของตัวเองที่ชื่อว่า Amazon Nova นี่แหละครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลจากชุดเอกสารวิเคราะห์ระบบนิเวศของ Amazon Nova ณปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับ เพื่อทำความเข้าใจให้ถึงแก่นเลยว่า Amazon พลิกเกมจากการเป็นแค่ผู้จัดจำหน่าย หรือแบบว่าร้านสะดวกซื้อ เอ ไอ มาเป็นผู้กำหนดทิศทางของตลาดทั้งหมดได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสำรวจกลยุทธ์ที่ซับซ้อนแล้วก็แยบยลมาก ๆ ของ Amazon ในการที่เขาผสานทุกอย่างเข้าด้วยกัน ตั้งแต่เม็ดทรายที่เอามาทำชิปซิลิคอน ไปจนถึง เอ ไอ Agents ที่ทำงานได้เองโดยอัตโนมัติ และที่สำคัญที่สุด เราจะมาไขคำตอบกันว่า แนวคิดที่เรียกว่าโรงงานผลิต เอ ไอ หรือ เอ ไอ Factory ที่หลายคนพูดถึงกันเนี่ย หน้าตาจริง ๆ ของมันเป็นยังไง และมันกำลังจะเปลี่ยนโลกธุรกิจไปตลอดกาลได้ยังไงค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่า ก่อนที่จะมี Nova เนี่ยเอ่อ Amazon อยู่ตรงไหนของวงการ เอ ไอ ครับ ทำไมจู่ๆพวกเขาถึงไม่พอใจกับการเป็นแค่สวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นกลาง ที่ให้บริการโมเดลของบริษัทอื่นอย่าง Anthropic หรือ OpenAI ผ่านบริการที่ชื่อว่า Amazon Bedrock ล่ะครับ มันมีปัญหาอะไรซ่อนอยู่หรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ปัญหาหลักที่ Amazon ต้องเผชิญในตอนนั้นในทางยุทธศาสตร์แล้วเนี่ย เขาเรียกกันว่าภาษีโมเดลหรือ Model Tax ค่ะ คือต้องเข้าใจภาพก่อนว่าการที่ เอ ดับเบิลยู เอส ให้บริการโมเดลของเจ้าอื่น บนโครงสร้างพื้นฐานของตัวเอง ที่ใช้ จี พี ยู ของ NVIDIA เนี่ยนะคะ มันทำให้ เอ ดับเบิลยู เอส ตกอยู่ในสถานะเป็นเพียงผู้ให้เช่าที่ทรงพลังเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ หมายความว่าถึงลูกค้าจะมาใช้บริการบน เอ ดับเบิลยู เอส แต่ว่ากำไรส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ตกเป็นของ Amazon เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ พวกเขาต้องจ่ายส่วนต่างราคาสูง ๆ ทั้งให้กับผู้ผลิตชิปอย่าง NVIDIA แล้วก็ยังต้องแบ่งรายได้ให้กับเจ้าของโมเดลอย่าง Anthropic หรือ OpenAI ด้วย ซึ่งมันขัดกับ ดี เอ็น เอ ของ Amazon อย่างสิ้นเชิงเลย ที่เน้นประสิทธิภาพด้านต้นทุนสูงสุด หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Flywheel Effect การที่ต้องจ่ายภาษี สอง ต่อแบบนี้ มันทำให้วงล้อของ Amazon หมุนได้ไม่เต็มที่ และที่สำคัญเลยก็คือ พวกเขาไม่สามารถควบคุมแล้วก็ปรับแต่งประสิทธิภาพได้ทั้งหมดตั้งแต่แบบว่าเม็ดทรายสู่ซอฟต์แวร์อย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ
ตอนนั้นพวกเขากำลังเจอปัญหาอะไรกันอยู่
ฝั่งลูกค้าองค์กรก็เจอกับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่น่าอึดอัดมากเลยค่ะ คือถ้าเลือกใช้โมเดล Open Source อย่าง Llama ก็จะได้สิทธิ์ในการควบคุมเต็มที่ อยากปรับแก้อะไรก็ได้ แต่ว่านั่นก็มาพร้อมกับภาระด้านวิศวกรรมที่มหาศาลเลย ทั้งการดูแล การปรับจูน การรักษาความปลอดภัย แต่ถ้าหันไปใช้โมเดลปิดอย่าง จี พี ที โฟร์ ของ OpenAI ก็จะได้ประสิทธิภาพที่สูงมาก แต่กลับเป็นเหมือนกล่องดำที่เราปรับแต่งอะไรเชิงลึกให้เข้ากับธุรกิจของเราจริง ๆ ไม่ได้เลย
อ๋อ มันเหมือนกับทางเลือกระหว่างการสร้างบ้านเองตั้งแต่ตอกเสาเข็ม กับการซื้อบ้านสำเร็จรูปที่เราปรับเปลี่ยนอะไรแทบไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
เทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ และนั่นคือช่องว่างขนาดมหึมาในตลาด โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมที่ต้องทำตามกฎระเบียบเข้มงวดมาก ๆ อย่างการเงิน การแพทย์ หรือหน่วยงานภาครัฐที่ต้องการโมเดลที่ทำงานบนโครงสร้างพื้นฐานของตัวเองได้ ต้องมีราคาถูกพอที่จะใช้งานในปริมาณมาก ๆ และที่สำคัญคือยังต้องมีความสามารถในการให้เหตุผลระดับสูงอยู่ นี่คือโจทย์ที่ตอนนั้นยังไม่มีใครตอบได้เลยค่ะ
แสดงว่าจริง ๆ แล้ว Amazon ไม่ได้เพิ่งจะมากระโดดเข้าวงการนี้ แต่ว่าพวกเขามีประสบการณ์ภายในที่พร้อมจะตอบโจทย์นี้อยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป ประสบการณ์ภายในของ Amazon คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย เทคโนโลยีที่เขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้กับ Alexa หรือระบบโฆษณา Amazon Ads หรือระบบจัดการคลังสินค้าที่ซับซ้อนที่สุดในโลกเนี่ย มันมีมาก่อน Nova เป็น สิบ ปีแล้วค่ะ Use case ภายในพวกนี้ต้องการโมเดลที่มีความแม่นยำในการทำธุรกรรมสูงมาก ต้องตอบสนองเร็วระดับมิลลิวินาที และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องไม่ทำให้ต้นทุนการส่งของราคา สิบ ดอลลาร์ต้องขาดทุน นี่คือการบ้านที่พวกเขาทำมานานแล้ว โนวาก็คือการนำความเชี่ยวชาญนั้นมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ให้คนอื่นใช้ได้นั่นเองค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพแล้วว่าทำไม Amazon ถึงต้องสร้าง Nova ขึ้นมา ทีนี้มาถึงคำถามที่น่าตื่นเต้นที่สุดทำได้อย่างไร อะไรคืออาวุธลับที่ทำให้ Nova แตกต่างครับ ดูเหมือนคำตอบจะอยู่ที่แนวคิดเรื่องการออกแบบโมเดลและชิปไปพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องค่ะ นั่นคือหัวใจและเป็นจุดแข็งที่สุดของ Nova ที่เรียกว่า Silicon Model Feedback Loop พูดง่ายๆก็คือ แทนที่จะสร้างชิปที่เร็วที่สุด แล้วค่อยหาโมเดล เอ ไอ มาใส่บนนั้น Amazon กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย พวกเขาตัดสินใจสร้างโมเดล เอ ไอ ให้ทำงานได้ดีที่สุดบนชิปที่พวกเขาออกแบบเอง
อ๋อ มันเหมือนกับการออกแบบเครื่องยนต์กับตัวถังรถยนต์ไปพร้อม ๆ กัน เพื่อให้มันทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ แทนที่จะเอาเครื่องยนต์ที่แรงที่สุดไปใส่ในรถอะไรก็ได้แบบนั้นหรือเปล่าครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือชิปที่ เอ ดับเบิลยู เอส ออกแบบเอง สอง ตัว คือ Trainium สำหรับการฝึกโมเดล และ Inferentia สำหรับการรันโมเดล หรือที่เรียกว่า Inference จุดเปลี่ยนคือ การที่ทีมพัฒนาโมเดล Nova สามารถพูดคุยกับทีมออกแบบชิปได้โดยตรงเลยว่า ถ้าเราปรับสถาปัตยกรรมโมเดลแบบนี้ ชิปของคุณจะรองรับเพื่อให้มันเร็วขึ้นได้ไหม วงจรการพัฒนานี้ทำให้ทั้งสองฝั่งปรับเข้าหากันจนได้ประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
อยากให้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับชิป Trainium สาม ที่ใช้ฝึก Nova สอง หน่อยครับ เห็นว่าตัวเลขสเปคนี่น่าทึ่งมากเลย
ตัวเลขน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ Trainium สามเนี่ยมีประสิทธิภาพการประมวลผลสูงกว่ารุ่นก่อนถึง สี่จุดสี่ เท่า แล้วก็ประหยัดพลังงานกว่า สี่ เท่า แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือสถาปัตยกรรมที่รองรับการเชื่อมต่อชิปกว่า ห้าแสน ตัวในคลัสเตอร์เดียว ภายใต้โปรเจกต์ที่ชื่อว่าโปรเจกต์ Rainier ซึ่งมันใหญ่กว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ Anthropic ใช้ฝึกโมเดลรุ่นก่อนถึง ห้า เท่าเลยนะคะ และนวัตกรรมสำคัญคือการรองรับ เอฟ พี แปด ซึ่งช่วยให้ฝึกโมเดลได้เร็วขึ้น สาม เท่า ซึ่งจำเป็นมาก ๆสำหรับบริการอย่าง Nova Forge ที่เราจะคุยกันต่อไปค่ะ
แล้วตอนที่ลูกค้ารันโมเดลล่ะครับ ชิป Inferentia มีไม้เด็ดอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ส่วนนั้นเป็นหน้าที่ของชิป Inferentia แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ชื่อ Neuron S D K ค่ะ อาวุธลับตรงนี้คือสิ่งที่เรียกว่าการ compile ล่วงหน้า หรือ ahead of time compilation ค่ะ
ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ ว่ามันทำงานยังไง
มันเหมือนกับ Google Maps ที่คำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดจากบ้านไปที่ทำงานให้เรา ก่อนที่เราจะเริ่มขับรถเลยค่ะ
อ๋อ
แทนที่จะมาคอยบอกทางทีละแยก มันวางแผนทั้งระบบไว้ล่วงหน้าเลยทำให้รู้ว่าควรจะใช้เส้นทางไหน เลนไหนถึงจะเร็วที่สุด แล้วก็ประหยัดน้ำมันที่สุด Neuron S D K ก็ทำแบบเดียวกันกับโมเดล A I เลยค่ะ มันจะวิเคราะห์โครงสร้างทั้งหมด แล้ว compile ออกมาเป็นโค้ดที่ทำงานได้เร็วที่สุดบนชิป Inferentia โดยเฉพาะ นอกจากนี้ก็ยังมีเทคนิคอย่าง Automatic Casting ที่ลดขนาดข้อมูลอัตโนมัติโดยไม่กระทบความฉลาด และ Continuous Batching เพื่อจัดการกับ Input ที่มีความยาวไม่เท่ากันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุผลที่ Amazon สามารถตั้งราคาได้ถูกกว่าคู่แข่งมหาศาล เพราะพวกเขาไม่ต้องจ่ายภาษี NVIDIA ที่เราคุยกันตอนแรกนั่นเอง
ถูกเผงเลยค่ะ พวกเขาเป็นเจ้าของทั้งโรงงานผลิตชิป แล้วก็สายการผลิต A I ทำให้สามารถควบคุมต้นทุนได้ทุกขั้นตอนเลย
โอเคครับ พอเราเห็นภาพแล้วว่าเบื้องหลังความแรง และความประหยัดมันมาจากชิปที่ออกแบบมาคู่กันโดยเฉพาะ ทีนี้พอมีรากฐานที่แข็งแกร่งขนาดนี้แล้ว Amazon เอามันไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์จริง ๆ ที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาอย่างไงบ้างครับ จากปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เห็นว่ามันเปลี่ยนไปเร็วมาก
เร็วมากจริง ๆ ค่ะ เราแบ่งวิวัฒนาการได้เป็น สอง เฟสหลัก ๆ เฟสแรกคือที่งาน re:Invent สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตอนนั้นจะเน้นกลยุทธ์ทางเลือกและการแบ่งส่วน คือเปิดตัว Nova Micro สำหรับงานข้อความที่ต้องการความเร็วและราคาถูกสุด ๆ Nova Lite ที่เป็นโมเดลทำงานหลากหลาย แล้วก็ Nova Pro ที่เป็นโมเดลเรือธงในตอนนั้น นอกจากนี้ยังแยกโมเดลสำหรับสร้างภาพ Canvas และวิดีโอ Reel ออกจากกันอย่างชัดเจนค่ะ
ซึ่งก็เป็นกลยุทธ์แบบคลาสสิกของ A W S เลย คือให้ลูกค้าเลือกจ่ายเฉพาะสิ่งที่ต้องการใช้จริง ๆ ไม่ต้องซื้อเหมา
ใช่ค่ะ แต่เฟสที่ สอง ที่งาน re:Invent สองพันยี่สิบห้า นี่แหละค่ะ คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ไปสู่การให้เหตุผลและ agent อย่างแรกคือการรวมความสามารถ คือมีการเปิดตัว Nova ทู Omni ซึ่งเป็นโมเดลเดียวที่รับและส่งออกได้ทั้งข้อความ ภาพ วิดีโอ แล้วก็เสียงพร้อมกันเลย มันช่วยลดความซับซ้อนแล้วก็เวลาแฝงหรือ latency ลงไปได้มหาศาล และอย่างที่ สอง คือฟีเจอร์ที่น่าทึ่งมากที่เรียกว่า System Two Thinking ค่ะ
System two Thinking ฟังดูเหมือนทฤษฎีทางจิตวิทยาเลยนะครับ มันคืออะไรครับ
แนวคิดเดียวกันเลยค่ะ ใน Nova ทู Lite และ Pro จะมีฟีเจอร์ Extended Thinking ที่ให้โมเดลใช้เวลาคิดเป็นขั้นเป็นตอนก่อนที่จะตอบออกมา และที่น่าสนใจคือผู้ใช้สามารถปรับระดับความเข้มข้นในการคิด หรือ thinking intensity ได้ สาม ระดับคือ ต่ำ กลาง แล้วก็สูงค่ะ
เดี๋ยวนะครับ นี่เหมือนกับเราสามารถบอก เอ ไอ ได้ว่า เรื่องนี้ง่ายๆ ตอบเร็วๆ ได้เลย แต่กับอีกเรื่องที่ซับซ้อน เราบอกว่าเรื่องนี้สำคัญนะ ฉันยอมจ่ายแพงขึ้นอีกนิด เพื่อให้เธอใช้เวลาคิดให้นานขึ้นอีกหน่อย เหมือนเราจัดสรรงบประมาณในการคิดให้กับ เอ ไอ ได้เลยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือการให้ผู้ใช้ควบคุมต้นทุน และคุณภาพได้แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย แล้วมันก็นำไปสู่โมเดลอีกตัวหนึ่งที่เปิดตัวมาช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากนั่นคือ Nova Premier ค่ะ
Nova Premier ตัวนี้มีบทบาทอะไรเป็นพิเศษครับ
Premier คือโมเดลที่เก่งและฉลาดที่สุดในตอนนั้น แต่ Amazon กลับไม่ได้ผลักดันให้ลูกค้าใช้มันทำงานในปริมาณมาก ๆ เพราะต้นทุนมันสูง แต่กลับวางตำแหน่งให้มันเป็นครูหรือศาสตราจารย์สำหรับกระบวนการที่เรียกว่า Model Distillation หรือการกลั่นความรู้ค่ะ
โอ้โห แทนที่จะขายรถแข่งฟอร์มูล่าวันให้ทุกคนขับในชีวิตประจำวัน กลับให้เช่ามาเป็นครูสอนขับรถให้กับรถบ้านของเราให้เก่งขึ้น
เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ องค์กรสามารถใช้ Premier เพื่อสอน หรือสร้างข้อมูลสังเคราะห์คุณภาพสูง เพื่อนำไปฝึกฝนโมเดลที่เล็กและถูกกว่าอย่าง Nova ทู Lite ให้มีความสามารถเทียบเท่า Premier ได้ ในขอบเขตงานที่ต้องการโดยเฉพาะ นี่คือแนวคิด Distillation as a Service ที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ และนั่นก็นำเรามาสู่ สอง บริการที่อาจจะ disrupt วงการมากที่สุดแล้วนะครับ เริ่มจาก Nova Forge มันต่างจากการ fine tuning ที่เราเคยได้ยินกันมายังไงครับ
มันต่างกันในระดับปรัชญาเลยค่ะ การ fine tuning ทั่วไป เปรียบเหมือนการเอาโมเดลที่เรียนจบปริญญาตรีมาแล้ว มาติวเข้มเพื่อสอบใบประกอบวิชาชีพเฉพาะทาง แต่ Nova Forge คือการเปิดกระบวนการฝึกหรือ Open Training อย่างแท้จริงค่ะ
หมายความว่าแทนที่จะแค่ติวโมเดลตอนท้าย อันนี้เหมือนกับเราส่งข้อมูลของเราเข้าไปเรียนพร้อมกับโมเดลตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมหาลัยเลยทำให้มันเข้าใจบริบทของเราแบบเข้ากระดูกดำ
เข้าใจได้ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ลูกค้าสามารถฉีดข้อมูลที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองเข้าไปในขั้นตอนต่างๆ ของการฝึกได้เลย ตั้งแต่ pre-training mid-training ไปจนถึง post-training แล้วก็ยังมีเทคนิค data blending ที่ผสมข้อมูลของลูกค้ากับข้อมูลพื้นฐานของ Amazon เพื่อป้องกันปรากฏการณ์ catastrophic forgetting หรือการที่โมเดลลืมความรู้ทั่วไปหลังจากเรียนรู้เรื่องเฉพาะทางไปแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้เรียกว่า Novellas หรือโมเดลฉบับปรับแต่งพิเศษที่มี ดี เอ็น เอ ขององค์กรนั้นๆ อยู่ข้างในเลยค่ะ
ยังมีอะไรอีกไหมครับสำหรับ Forge
ยังมีอีกค่ะ คือ อาร์ เอฟ ที Gyms หรือสนามจำลองให้โมเดลเรียนรู้ผ่าน Reinforcement Learning ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น สายการบินสามารถสร้าง Gym ที่จำลองสถานการณ์การ delay ของเที่ยวบิน แล้วให้โมเดลเรียนรู้กลยุทธ์การเปลี่ยนเที่ยวบินให้ลูกค้าที่สร้างกำไรสูงสุด ไม่ใช่แค่เรียนรู้จากการเลียนแบบบทสนทนาแบบเดิมๆ
โอ้โห นี่มันก้าวกระโดดไปไกลมากเลยนะครับ คือมันต่างกันเลยระหว่าง เอ ไอ ที่อ่านรายงานการเงินในอดีตทั้งหมดของบริษัท กับ เอ ไอ ที่สามารถเล่นเกมจำลองตลาดหุ้นเพื่อค้นหากลยุทธ์การลงทุนใหม่ๆ ที่มนุษย์ยังไม่เคยคิดถึง แล้วถ้า Forge คือการสร้างโมเดลที่ฉลาดขึ้นและเฉพาะทางมากขึ้น แล้ว Nova Act เอาโมเดลพวกนี้ไปทำอะไรต่อครับ
Nova Act คือการนำโมเดลพวกนั้นไปทำงานจริงที่เชื่อถือได้ค่ะ จุดขายสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือความน่าเชื่อถือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในงานอัตโนมัติบนเบราว์เซอร์
ตัวเลข เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สำคัญมากค่ะ มันคือเส้นแบ่งระหว่างของเล่นกับเครื่องมือทางธุรกิจเลย คืออัตราความสำเร็จที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันคือ AI agent ที่เป็นแค่ tech demo เจ๋งๆ ที่ทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือระดับความน่าเชื่อถือที่คุณสามารถนำไปใช้ในกระบวนการทางธุรกิจที่สำคัญได้จริง ๆ ค่ะ เบื้องหลังคือการใช้ Nova ทู Lite รุ่นพิเศษที่ฝึกมาเพื่อเข้าใจโครงสร้างหน้าเว็บ หรือที่เรียกว่า DOM โดยเฉพาะ
DOM ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร แล้วทำไมการเข้าใจมันถึงสำคัญมาก
DOM หรือ Document Object Model มันคือพิมพ์เขียวของหน้าเว็บค่ะ มันบอกว่าปุ่มนี้อยู่ตรงไหน กล่องข้อความนี้ชื่ออะไร เอเจนต์ทั่วไปอ่ะอาจจะมองหน้าเว็บเหมือนรูปภาพ แต่เอเจนต์ของ Nova Act อ่านพิมพ์เขียวนี้ออกทำให้มันไม่สับสนแม้ว่าหน้าตาเว็บจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย มันสามารถคลิก พิมพ์ เลื่อนหน้าจอได้เหมือนมนุษย์ และมี Act Traces ที่บันทึกทุกการกระทำและการตัดสินใจของเอเจนต์เพื่อการตรวจสอบย้อนหลังได้ด้วย ซึ่งตอนนี้ก็มีการใช้งานจริงแล้วนะคะ เช่น Reddit ใช้ดูแลเนื้อหา หรือ Booking.com ใช้จัดการขั้นตอนการจองที่ซับซ้อน
พอเห็นภาพรวมของระบบนิเวศทั้งหมดแล้ว คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเมื่อเทียบกับเจ้าตลาดอย่าง OpenAI หรือ Google ล่ะครับ Nova Act อยู่ตรงไหน
จากข้อมูล benchmark ที่มีถือว่าน่าสนใจมากค่ะ ในระดับกลางเนี่ย Nova ทู Lite มีประสิทธิภาพดีกว่าหรือเทียบเท่า Claude Haiku สี่จุดห้า ของ Anthropic และ Gemini Flash สองจุดห้า ของ Google ใน benchmark ส่วนใหญ่เลย ส่วนในระดับสูง Nova ทู Pro ก็สามารถแข่งขันกับ จี พี ที ห้าจุดหนึ่ง และ Gemini สาม Pro ได้อย่างสูสี โดยเฉพาะในงานที่ต้องใช้เครื่องมือหรือ Agentic Tasks
การที่สู้ได้สูสีในด้านประสิทธิภาพแต่ราคาถูกกว่ามหาศาลแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อตลาดยังไงครับ OpenAI หรือ Google จะตอบโต้ด้วยการลดราคาตาม หรือจะเน้นสู้ที่ฟีเจอร์อื่นแทน
นั่นคือคำถามล้านดอลลาร์เลยค่ะ สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นคือ ตลาดจะแบ่งเป็น สอง ส่วนชัดเจน OpenAI และ Google อาจจะยังคงมุ่งเน้นไปที่การสร้างโมเดลที่เก่งที่สุดในโลก เพื่อรักษาภาพลักษณ์ผู้นำทางเทคโนโลยี แต่ Amazon ด้วยกลยุทธ์ด้านราคาที่เหนือกว่า จะสามารถกวาดตลาดองค์กรขนาดใหญ่ไปได้เกือบทั้งหมด ที่ต้องการ เอ ไอ ที่ดีพอ ปรับแต่งได้และถูกพอ ที่จะใช้งานได้ในทุกส่วนขององค์กรค่ะ
และอาวุธเด็ดที่สุดก็คือ ราคาใช่ไหมครับ
ราคาคือจุดที่ Amazon ใช้กลยุทธ์เชิงรุกค่ะไม่ปราณีเลยค่ะ Nova ทู Lite อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ดอลลาร์ต่อล้าน Input Token ส่วน Nova ทู Pro อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ต่อล้าน Input Token ราคานี้ถูกกว่าโมเดลที่เทียบเท่าในรุ่นก่อนหน้าอย่าง จี พี ที โฟร์ โอ หลายเท่าตัวเลยนะคะทำให้การมีเอเจนต์ที่ทำงานตลอดเวลาเป็นไปได้ในเชิงเศรษฐกิจจริง ๆ ยังไม่รวมส่วนลดอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับการอ่านข้อมูลจาก cache ซึ่งจูงใจให้องค์กรเก็บข้อมูลขนาดใหญ่อย่าง codebase ทั้งหมดไว้ในหน่วยความจำเพื่อการเรียกใช้ที่รวดเร็วและราคาถูกสุดๆ ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ด้านราคาของ Amazon ไม่ใช่การตลาด แต่เป็นผลโดยตรงมาจากความได้เปรียบเชิงโครงสร้างที่พวกเขาสร้างขึ้นมาตั้งแต่ต้น คือการที่ไม่ต้องจ่ายภาษีโมเดลนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ มันคือความได้เปรียบที่ฝังลึกอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของสถาปัตยกรรมทั้งหมดเลย
เอาล่ะครับ ทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร อะไรคือภาพใหญ่ที่เราได้เห็นจากการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ครับ
สรุปประเด็นสำคัญได้ว่า Amazon กำลังเปลี่ยน เอ ไอ จากบริการระดับพรีเมียมที่มีราคาแพงและซับซ้อน ให้กลายเป็นสาธารณูปโภคที่เข้าถึงง่ายและราคาถูกเหมือนไฟฟ้าหรืออินเทอร์เน็ตเลยค่ะ คุณค่ามันไม่ได้อยู่ที่ใครมีโมเดลที่ฉลาดที่สุดอีกต่อไป แต่อยู่ที่ใครมีโมเดลที่น่าเชื่อถือ ปรับแต่งได้และผสานกับระบบอื่นได้ดีที่สุดในราคาที่สมเหตุสมผล
ซึ่งนั่นก็คือแก่นแท้ของแนวคิดโรงงานผลิต เอ ไอ ที่เราพูดถึงตอนแรก และมันยังนำไปสู่แนวคิดที่ใหญ่กว่าอย่าง Sovereign เอ ไอ ที่รัฐบาลหรือองค์กรขนาดใหญ่ สามารถมีโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ เป็นของตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร
ใช่ค่ะ และถ้าเรามองไปที่ผลกระทบต่อสังคม เทคโนโลยีอย่าง Nova Act ที่เชื่อถือได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรม Business Process Outsourcing หรือ บี พี โอ งานที่ซ้ำซากบนโลกดิจิทัลอาจจะถูกแทนที่ด้วยเอเจนต์เหล่านี้ค่ะ
แต่มันก็คงไม่ใช่แค่เรื่องของการตกงานใช่ไหมครับ มันน่าจะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบของงานมากกว่า
Agent Architect หรือผู้ฝึกสอน เอ ไอ ประจำองค์กรค่ะ ที่ต้องออกแบบและกำกับดูแลกองทัพเอเจนต์ดิจิทัลเหล่านี้ มันคือการยกระดับทักษะของแรงงานจากผู้ลงมือทำไปสู่ผู้ออกแบบและควบคุมระบบค่ะ
สุดท้ายนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับ แหล่งข้อมูลที่เราดูมา ระบุว่าก้าวต่อไปที่สมเหตุสมผล และน่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ของ Amazon คือการรวม Nova Omni ที่มีความสามารถในการมองเห็นและเข้าใจ กับ Nova Act ที่มีความสามารถในการลงมือทำ ลองจินตนาการตามดูนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเอเจนต์ที่มองเห็นและลงมือทำได้นี้ ก้าวข้ามขีดจำกัดของเบราว์เซอร์ไปสู่การควบคุมอุปกรณ์ทางกายภาพ หรือทำงานในโลกเสมือนจริง Internet of Things ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ แบบนี้จะเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้และความท้าทายใหม่อะไรบ้าง
นั่นคือจุดที่อนาคตจะน่าตื่นเต้นและน่ากังวลไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ มันคือโลกที่ เอ ไอ ไม่ใช่แค่ผู้ช่วยที่ตอบคำถามเราได้ แต่เป็นตัวแทนหรือเอเจนต์ที่สามารถมองเห็นโลกดิจิทัลและโลกทางกายภาพ แล้วลงมือกระทำบางอย่างแทนเราได้จริง ๆ ซึ่งจะเปลี่ยนนิยามของคำว่าแรงงานอัตโนมัติไปอย่างสิ้นเชิง และนั่นคือภาพอนาคตที่โนวากำลังปูทางไปถึงค่ะ